สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับใน วันนี้เราจะได้มีโอกาสได้มาศึกษาพระคำของพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในพระธรรมมาระโกบทที่11ข้อที่20จนถึงข้อที่33นะครับ เมื่อถึงเวลาเช้าขณะพระองค์กับพวกสาวกเดินผ่านที่นั่นก็เห็นต้นมะเดื่อนั้นเหี่ยวแห้งไปจนถึงรากเปโตรจำได้จึงทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์ดูต้นมะเดื่อที่พระองค์ทรงสาปแช่งไว้นั้นสิ มันเหี่ยวแห้งไปแล้วพระเยซูจึงตรัสตอบพวกสาวกว่าจงมีความเชื่อในพระเจ้า เราจะบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยลงทะเลไปและใจไม่สงสัยแต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้นก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆเพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่าเมื่อพวกท่านอธิษฐานขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับแล้วพวกท่านจะได้รับสิ่งนั้น และเมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใครจงยกโทษให้คนนั้นเพื่อว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์จะทรงยกโทษความผิดของพวกท่านด้วย พระองค์กับพวกสาวกมายังกรุงเยรูซาเล็มอีกขณะพระองค์ทรงดำเนินอยู่ในบริเวณพระวิหารพวกหัวหน้าปุโรหิตพวกธรรมจารย์และพวกผู้ใหญ่มาเฝ้าพระองค์ ทูลพระองค์ว่า ท่านมีสิทธิอำนาจอะไรถึงได้ทำสิ่งเหล่านี้ใครให้สิทธิอำนาจกับท่านพระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่าเราจะถามท่านทั้งหลายสักข้อหนึ่งเหมือนกันจงตอบเรา และเราจะบอกพวกท่านว่าเรามีสิทธิอำนาจอะไรจึงได้ทำสิ่งเหล่านี้คือบัพติศมาของยอห์นนั้นมาจากสวรรค์หรือมาจากมนุษย์จงตอบเราเถิดพวกเขาจึงปรึกษากันว่าถ้าพวกเราว่ามาจากสวรรค์เขาจะถามว่าทำไมถึงไม่เชื่อยอห์นแต่ถ้าพวกเราว่ามาจากมนุษย์อะไรจะเกิดขึ้นพวกเขาก็กลัวฝูงชนเพราะทุกคนถือว่ายอห์นเป็นผู้เผยพระวจนะจริงๆพวกเขาจึงทูลตอบพระเยซูว่าพวกเราไม่ทราบพระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่าเราก็ไม่บอกท่านทั้งหลายเหมือนกันว่าเรามีสิทธิอำนาจอะไรถึงได้ทำสิ่งเหล่านี้พี่น้องครับในวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะมาแบ่งปันในหัวเรื่องที่มีชื่อว่าชีวิตที่เกิดผลเสมอนะครับ ซึ่งในพระธรรมตอนนี้อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่ามีความเกี่ยวเนื่องกับข้อที่12ถึงข้อที่14ในก่อนหน้านี้นะครับที่มีต้นมะเดื่อต้นหนึ่งนะครับที่มีแต่ใบแต่ไม่มีผลนะครับ พระเยซูเลยตรัสกับต้นมะเดื่อต้นนี้ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะไม่มีใครได้กินผลของมันอีกต่อไปนะครับแล้วพอมาถึงตอนนี้นะครับพระเยซูบอกกับพวกสาวกนะกำลังจะ กลับไปยังกรุงเยรูซาเล็มนะครับพวกเขาก็ได้เห็นต้นมะเดื่อต้นเดิมนั้นได้เหี่ยวแห้งไปจนถึงรากนะครับอย่างที่พระเยซูได้ตรัส นี่เป็นสิ่งที่พระเยซูต้องการจะสื่อให้คนอิสราเอลได้รับรู้นะครับซึ่งในสมัยนั้นต้นมะเดื่อเป็นสัญลักษณ์ที่มักจะเล็งไปถึงประเทศอิสราเอลนะครับเมื่อพระเยซู ไม่เห็นผลของต้นมะเดื่อต้นนี้นะครับพระองค์จึงสาปแช่งต้นมะเดื่อนะครับ ถึงแม้ว่าต้นมะเดื่อต้นนี้จะมีใบเขียวสดสวยงามนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของการที่เราปลูกต้นมะเดื่อนะครับก็คือ ผลของมันที่สามารถนำไปกินได้แล้วก็จะสามารถเป็นประโยชน์ต่อ สิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมายนะครับแต่ถ้าต้นมะเดื่อที่มีแต่ใบกลับ ให้ความสง่างามเพียงแค่ตัวของมันเองนะครับและไม่เป็นประโยชน์ต่อสิ่งอื่นใดนะครับ เหมือนกับคนอิสราเอลที่พระเจ้าได้เตือนพวกเขานะครับถึงการลงโทษที่จะมาถึงชีวิตของพวกเขานะครับถ้ายังไม่กลับใจนะครับ และถ้าชีวิตของพวกเขายังเป็นเหมือนต้นมะเดื่อนะครับที่ไม่เป็นประโยชน์ก็จะถูกลงโทษอย่างแน่นอนนะครับเช่นเดียวกับชีวิตของเรานะครับวันนี้เราเกิดผล ต่อผู้อื่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ชีวิตของเรานะครับเป็นเหมือนกับต้นมะเดื่อที่มีแต่ใบหรือเปล่านะครับคือไม่สามารถที่จะเป็นประโยชน์เลยนะครับนอกจากสร้างประโยชน์ให้กับตนเองนะครับในข้อที่21นะครับเปโตร ได้เรียกพระเยซูให้ดูต้นมะเดื่อที่พระเยซูได้สาปแช่งไว้นั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นพระเยซูได้บอกกับพวกสาวกว่า จงมีความเชื่อในพระเจ้านะครับพระเยซูได้เตือนพวกสาวกนะครับให้มีความเชื่อในพระเจ้านะครับความเชื่อ ในพระเจ้านะคือการไว้วางใจ อย่างไม่หวั่นไหวว่าพระเจ้าสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับพระเยซูจึงตรัสคำเปรียบเทียบว่านะครับถ้าผู้ใดสั่งภูเขาลอยลงไปในทะเลนะครับโดยที่ไม่สงสัยนะครับและเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างแน่นอนนะครับซึ่งกำลังสั่งภูเขานั้นคือภูเขา เป็นภูเขามะกอกเทศใช่ไหมครับที่เล็งไปถึงอุปสรรคนะครับที่ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปไหนได้นะครับ โดยสั่งภูเขานั้นว่าจงลอยลงไปในทะเลนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะเป็นไปไม่ได้นะที่เราจะสั่งภูเขาให้ลอยลงไปในทะเลนะครับและคงไม่มีใครนะครับที่จะสั่งภูเขาให้ลอยลงไปในทะเลนะครับเพราะโดยปกตินะในความคิดของมนุษย์นะครับนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่พระเยซูกำลังบอกว่า ถ้าเราขอโดยไม่สงสัยนะครับสิ่งที่เราพูดออกไปนะจะเป็นไปอย่างนั้นอย่างแน่นอนนะครับดังนั้น กำลังบ่งบอกเราว่าสิ่งที่มนุษย์คิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับแต่สำหรับพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสามารถทำทุกสิ่ง ได้นะครับ พี่น้องครับบางครั้งความสงสัยนั้นอาจจะเกิดขึ้นนะครับกับชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ เวลาที่เราอธิษฐานเราเคยมีความสงสัยหรือความรู้สึกที่ไม่มั่นใจในสิ่งที่เราขอไปนั้นว่าพระเจ้าจะตอบเราหรือไม่นะครับ พระเยซูบอกว่าขอแค่เราเชื่อและวางใจนะครับ ในพระเจ้าอย่างไม่หวั่นไหวและคำอธิษฐานของเรานั้นจะได้รับคำตอบในเวลาของพระเจ้าอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้มีคำอธิษฐานไหนบ้างหรือเปล่านะครับที่เรายังรอคำตอบอยู่นะครับไม่ได้รับคำตอบสักทีนะครับแต่ขอให้เราเชื่ออย่างมั่นใจนะว่าเราจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ดังนั้นครับคำอธิษฐานด้วยความเชื่อนั้น ก็จะทำให้เราได้เห็นถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าในการทำการในสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ให้สำเร็จได้นะครับ ซึ่งพระเยซูได้เตือนนะพวกสาวกนะครับ ให้เชื่อว่าพวกเขาจะได้สิ่งที่พวกเขาอธิษฐานขอนะครับดังนั้นความเชื่อคือการยอมรับนะครับแม้ว่าคำตอบ ยังมาไม่ถึงก็ตามแต่นะครับพระเจ้าได้สัญญาว่านะครับคำอธิษฐานที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับ พระสัญญาของพระเจ้าทำให้เรามีความเชื่อนะครับที่จะได้รับคำตอบจากพระเจ้านะเพราะพระองค์พร้อมเสมอนะครับที่จะตอบสนองคำอธิษฐานของผู้เชื่อ ในพระองค์เสมอนะครับ และไม่มีสถานการณ์ใดหรืออุปสรรคใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์นะครับ ต่อมาในข้อที่25นะได้พูดถึง ท่าทีการให้อภัยต่อผู้อื่นและความเชื่อที่มีต่อพระเจ้าถึงเป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้การอธิษฐานนั้นเกิดผลนะครับเมื่อเราได้อธิษฐาน ซึ่งในสมัยก่อนนะครับจะเห็นว่าคนยิวมักจะยืนในการอธิษฐานครับ และเมื่อเขามีเหตุกับคนอื่นหรือมีความโกรธเคืองกับพี่น้องคริสเตียนหรือคนที่ไม่ใช่คริสเตียนนะที่ทำผิดต่อเขาอยู่นั้นนะครับพวกเขาต้องให้อภัยผู้ที่ทำผิดต่อเขาเสียก่อนนะครับ พี่น้องครับการให้อภัยของพระเจ้านะครับ ต่อผู้เชื่อและการที่ผู้เชื่อให้อภัยผู้อื่นนั้นเกี่ยวข้องกับการอย่างแยกออกไม่ได้นะครับ เพราะทั้งสองสิ่งนี้ต้องเชื่อมโยงกับพระเจ้านะครับพระเจ้ามีความ คาดหวังว่า คนที่ได้รับการให้อภัยโทษจากพระเจ้า ที่เขาจะสามารถให้อภัยผู้อื่นเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงให้อภัยเขานะครับ ฉะนั้นถ้า เขาไม่ให้อภัยผู้อื่นนะครับพระเจ้าก็จะไม่ให้อภัยชีวิตของเขาเช่นกันครับพี่น้องครับการให้อภัยบางครั้ง อาจจะเป็นสิ่งที่ยากนะครับแต่ ถ้าเรามีความรักของพระเจ้าเราก็จะสามารถที่จะให้อภัยผู้อื่นได้นะครับและการให้อภัย ยังเป็นการเปิดประตูที่ปิดกั้นพระพรของพระเจ้าเช่นกันนะครับ ต่อไปในข้อที่27ถึงข้อที่33พระเยซูได้โต้แย้งกับผู้นำศาสนาใน ลานพระวิหารนะครับซึ่งบริเวณพระวิหารนั้นเป็นจุดศูนย์กลางในการที่พระเยซูได้ทำภารกิจนะครับ การโต้แย้งเป็น เหมือนบทสรุปคำสอนของพระเยซูในช่วง วันอังคารแล้วก็วันพุธของสัปดาห์นั้นนอกจากนี้ยังทำให้เราได้เห็นได้ชัดเจนว่าผู้นำศาสนาได้เกลียดชังพระเยซูนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ผู้นำศาสนาถามเกี่ยวกับสิทธิอำนาจของพระเยซูที่ว่า พระเยซูทำสิ่งเหล่านี้ด้วยอำนาจของใครนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือการชำระพระวิหาร พระเยซูมาทำลายสิ่งที่ขัดต่อผลประโยชน์ของพวกเขานะครับ โดยขับไล่คนที่มาซื้อขาย ของออกจากพระวิหารนั่นเองนะครับ และเขาเลย ได้ถามพระเยซูว่าท่านมาทำสิ่งเหล่านี้ด้วยอำนาจของใครนะครับพระเยซู ก็รู้ว่าในใจของพวกเขานั้น ต้องการจะจับผิดพระเยซูนะครับและโจมตี พระเยซูอย่างไม่ยุติธรรมนะครับ พระองค์ก็ถามกลับเขาว่าแล้วสิทธิอำนาจของยอห์นมาจาก สวรรค์หรือว่ามาจากมนุษย์นะครับและเมื่อพวกเขาได้ยินสิ่งที่พระเยซูได้ถามพวกเขาใช่ไหมครับพวกเขา ก็ได้ปรึกษากันว่าควรจะตอบพระเยซูอย่างไรดีนะครับ เพราะพวกเขากลัวฝูงชนนะครับถ้า ตอบว่ามาจากสวรรค์ใช่ไหมครับทำไมไม่เชื่อยอห์นนะและถ้าตอบว่ามาจากมนุษย์อะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เพราะเหตุนี้นะครับ ทุกคนถือว่ายอห์นนะครับเป็นผู้เผยพระวจนะจริงๆนะครับเพราะความกลัวของพวกเขาเลยไม่สามารถที่จะตอบพระเยซูได้นะครับ พี่น้องครับเวลาที่เราคิดจะทำอะไรไม่ดีต่อใครนะครับเรามักจะพ่ายแพ้กับตัวของเราเองนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราคิดอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับพระเยซูเลยบอกพวกผู้นำนะนั้นว่าถ้าพวกท่านยังไม่รู้ จริงๆนะเราก็จะไม่ตอบพวกท่านเช่นกันนะครับเรามักจะพบว่าความจริงอย่างหนึ่งว่าบางครั้งนะครับการให้คำตอบที่ดีกับใครสักคนนะฮะ อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีสำหรับเขา ก็ได้นะครับ ให้เขานะฮะหาคำตอบเองจะดีกว่านะเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แก่ใจนะว่าอะไรคือคำตอบที่แท้จริงนะครับเช่นเดียวกับพระเยซูได้ถามผู้นำนะเพื่อให้พวกเขาพูดในสิ่งที่จริงใจไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่ความจริงนะครับ เช่นเดียวกับชีวิตของเรานะครับพี่น้องบางครั้ง เมื่อพระเยซูได้ถามเราผ่านทางพระวจนะคำนะที่ได้เตือนเราอยู่นะครับเราตอบพระเยซูด้วยความจริงใจหรือไม่นะครับหรือยังมีบางอย่างที่เราเก็บไว้โดยไม่ได้เปิดเผยให้กับพระเจ้าหมดหัวใจของเรานะครับขอให้ ชีวิตของเรานะครับที่ เราได้เข้ามาหาพระเจ้านะครับด้วยความถ่อมใจอยู่เสมอนะครับที่เราอยากจะรู้จักและใกล้ชิดกับพระองค์นะเพื่อที่ชีวิตของเราจะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับ